สวัสดีครับพี่น้องช่องมุกดาหารอีสานอินดี้ครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้ได้มาแวะ ระหว่างทางเส้นทางระหว่างอำเภอสหัสขันธ์ไปอำเภอสมเด็จนะครับ มาแวะตลาดปลา อยู่นี่ก็สิมีขายผลิตภัณฑ์จากเขื่อนลำปาวนะครับ มีปลาร้าปลาจ่อม มีปลาแห้งนะครับ อันนี้ถุงเท่าใดน้อแม่ค้า
ปลาแห้งถุงละ100ค่ะ
ปลาแห้งอยู่นี่ถุงละ100นะครับ มีปลาแห้ง มีปลาส้ม นะครับ แล้วก็มีพวกปลาจ่อม กุ้งจ่อม ไข่ส้มไข่ปลานะครับ อันนี้เป็นตลาดริมทางที่อยู่ระหว่าง สหัสขันธ์เนาะ แล้วก็ไปอำเภอสมเด็จนะครับ ชุดละ100แวะได้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือโอกาสอุดหนุนนะครับ กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับ เอาแจ่วบองแมงดาแบบสุกได้ไหมคะเด้อ
ค่ะ
เอาหนึ่งชุดนะครับ เป็นแจ่วบองแมงดา ชุด100นะครับ ก็เป็นทางผ่าน ก็จะมีปลา แห้งนะครับ ปลาสดก็มีบ่
ปลาสดมื้อนี้บ่มีค่ะ
ปลาสดไม่มี อันนี้แม่ค้านะครับ เดี๋ยวผมเดินดูนะครับ ก็มีคนสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับ โอ้ มีนี่นำด้วยครับเด้อ มี ปลา นะครับ ก็จะมี ปลา ปลาร้า นี่มีปลาร้านะครับ มีปลาแห้ง นะครับ วันนี้ถือโอกาสสำรวจตลาดนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมา อยากแวะ อยากเยี่ยม อยากชมเมืองนะครับ ที่นี่ ตรงนี้ เป็นตลาด ปกติอยู่นี่ก็สิมีพวกปลาสด ขายนะครับ ที่นี่มีพวกปลาสดขาย แต่ว่า มื้อนี้คือบ่ทันเห็นนะครับผม มีปลาส้มนะครับ มีปลาส้ม มีส้มปลานะครับ อยู่นี่ มีส้มปลา มี ปลาร้าบองนะครับ แล้วก็มี เนี่ยครับ พวกส้มปลา ส้มไข่ปลาต่างๆนะครับ ปลาสดก็มีนะครับ แต่วันนี้ปลาสดน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ปลาบู่นะครับพี่น้อง แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อน ถุงจักบาทปลาเนื้ออ่อน เป็นโลหนึ่งบ่นี่ ครับผมก็จะมีปลาเนื้ออ่อนหายากนะครับ แต่ปลาอย่างอื่น ปกติเราจะเห็น เยอะ ปลาหมดเนาะวันนี้เนาะ ครับผม เส้นระหว่างสหัสขันธ์ไปอำเภอสมเด็จนะครับพี่น้อง มันก็จะมีตลาดของชุมชนนะครับ มีปลาร้าปลาจ่อมปลาแดกนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะครับ นี่ปลาเป็นวงเป็นวงนี่ก็ นี่ ส้มปลา
อันนี้ยังไม่ได้แบ่ง เดี๋ยวแบ่งให้ เอา
2 ห่อ 100 18 ห่อ 100 มีนะครับผม หลากหลายราคานี่ครับ อ๋อ มีปลาสดนี่ มีปลาสดเป็นชำแหละไว้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าสิเป็นพวกปลาน้อยนะครับ ปลาน้อยที่เป็นชำแหละยังไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดริมทาง มีปลาแห้งเขียดแห้งนำนะครับพี่น้อง นี่เขียดแห้งก็มีถุงละ 100 นะครับ ปลาแห้งเขียดแห้งเป็นตลาดริมทาง ก็ผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับที่
1,300
ถนนระหว่างอำเภอยางตลาดมาอำเภอสมเด็จครับพี่น้อง แวะซื้อปลา แต่ว่ามื้อนี้พวกปลาสดจะเบิดนะครับ ขึ้นมาปลาสดขึ้นใหม่ๆ เป็นตลาดริมเขื่อนลำปาวนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องมุกดาหารอีสานอินดี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ